ตะลุยเรื่องเด็ด ตะลุย
ช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นช่วงของ
น้องพี่ที่เด็ด
เด็ดจริงบ้างไม่รู้
มีอะไรเด็ดๆครับวันนี้
ทายคำถามครับ
โอ้โหมันเด็ดตรงไหนทายคำถาม
ทายคำถามหรือว่าทายปัญหา
ทายคำถาม ทายปัญหาแบบเด็ดๆมา
อ๋อ ปัญหาเด็ด
แบบตลกแบบ เด็ดๆอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วถามใครแล้วครับถามใครครับ
พี่
พี่อะไร
อะ จำได้ไหม
พี่โอ๊กกี้กับพี่นิกเชิญค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาลูกมา
เล่าวันนี้
ขอประทานโทษครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เด็กมาคนแก่หลบไป
เอา
ใจถึง
เมื่อกี้
แล้วคนนี้
กับเด็ก
มันข้ามแกง
หน้าตาคุ้นๆนะ
คนนี้เหรอ
ใครนะใครนะ
ลูกชายของคุณหม่ำครับ
พ่อเขา
ใครพ่อ
ไป นี่คนนี้พ่อเขาไม่ใช่เหรอ
ก็ลูกชายคุณหม่ำบ้าเหรอ
ลูกหม่ำ
อ๋อเราที่เรียกว่าพ่อ
หน้าเขาเหมือนกัน
มานั่ง
เอาไป
เห็นไหมหน้าเหมือนบริการหน้าเหลี่ยมเลย เชิญนั่ง
ไปคน
ไปนั่ง
เชิญนั่ง
แก่ร่างก่อน
ก่อน
ไปนั่ง
เชิญนะเชิญ
มา ใครทายคำถามก่อน มาทายมาก่อนเลย อะไรใต้ใต้
อะไรใต้ใต้เลยนะ
งงเลยงง อ้าวงง
เอองงเลย
อะไรนะ
ตอบไม่ได้เลย
อะไรใต้ใต้ ใต้ จ้ะ ก็ข้างใต้ไง
ถาม
พี่ครับ อะไรยอม
คนนู้น คนนู้นตอบบ้างคนนู้นตอบก่อนนู่น
ตอบ
เขาถาม
ให้เฉลยไหม
คนนี้เป็นคนถามเราสองคนต้องตอบก่อนว่าถูกหรือผิดเขาจะได้เฉลย
ตอบ
นี่ถามเมื่อกี้ถามน้องพีแล้วไม่ถูกตอนนี้ถามน้อง
อ๋อเขาพูดอย่างนี้นี่เองเหรอ
ยังไม่ได้ตอบ
พูดตอบแล้ว
เอาถามใหม่
นาน
ถามใหม่ครับถามใหม่ว่า
อะไรใต้ใต้
อ้าวตอบ มัมตอบฮะ
แวมไพร์
เขาตอบว่าแวมไพร์ถูกไหมครับ
ผิดครับ
อ้าว
อ้าว
ในเมื่อสองคนตอบผิดเราต้องเฉลย อะไรใต้ใต้
ไต้หวัน ไต้หวันไง ก็น่า ไปทุบทำไมเดี๋ยวนี่ก็หักหรอก
ไร ห่วงหัวบ้าง
เป็ดอะไรพูดได้เหมือนคน
นี่ตอบ
นี่ยอมรับเลยตอบไม่ได้
ไม่ได้ ต่อไป เป็ดอะไรพูดได้เหมือนคน ตอบ
เป็ดกาบกาบ เหมือนกันเลยผิดครับ
ถูกไหม ผิดครับเฉลย
เป็ดเชิญยิ้ม
เป็ดชัก เอาละครับต่อไปคุณพีเป็นคนตั้งคำถามครับ เชิญครับคุณพีพิธีกรของเรา
จักรยานหลานใคร
จะ เดี๋ยวจักรยานหลานใครตอบก่อนครับ
จักรยานหลานน้องพี
ถูกไหม
ผิด
ผิด จักรยานหลานใคร
โซ่ อันนี้แนะนำเลยว่าผิด
ผิด
เฉลย
เฉลยว่าจักรยานหลาน
จระเข้เพราะว่า จักรยานตาจระเข้
ต่อไป
สัตว์อะไรพูดได้เอ้ยสัตว์อะไร งงอ่ะ
เอาไปตั้งในนี้
สัตว์อะไร พูดว่าทำไม
สัตว์อะไรพูดว่าทำไมตอบครับหมดเวลา
สัตว์ทำไมหรือยัง
พี่ตอบด้วย
ทำไมถึงล่าสัตว์
ไม่ใช่ ให้ตอบไม่ได้ให้ถามตอบพี่เขาก่อนตอบพี่เขาก่อน เขาถามว่าสัตว์อะไรที่พูดว่าทำไม ตอบได้ไหม งงอ่ะงง อ้าวตอบไม่ได้เฉลย
ก็ควายไง
อ้าวควายทำไม
คำต่อไปไม่ต้องใช้นี่แล้วนะ
ใช้อะไรอ่ะ
ใช้ไอ้นี่แทน
โอ้ยไม่เอา ฟังแล้วไปบ้างขอทายบ้างอะไรเอ่ยมีสั้นมียาวเป็นของผู้ชายเอาไว้ให้ผู้หญิงใช้ อย่าตอบทะลึ่งนะ อย่าตอบทะลึ่งนะ
นะ หนูไม่ตอบทะลึ่ง
พี่ตอบก่อน
นามสกุล
ไอเด็กบ้านี่หลอกมันไม่ได้เว้ย ถาม
ตัวอะไรที่มีเขางอสองข้าง
ตัวอะไรควาย
ควายควายก้อยไง
นี่นะลูกไอ้หม่ำตัวจริงเลยนี่
โอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะ
เก่งมาก คำถาม
อันนี้เป็นคำถามสดๆเลยนะครับ
อะไรที่เป็น
ออกมาสดๆเลย
เนี่ยชอบมากเลยเรายังไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยนะ
ไม่เป็นไม่มีใครเป็น
เราก็ไม่งอ
ไหนดูอีกทีสิลูกไหนดูอีกทีสิลูก
นี่สัญลักษณ์เขาเลยนี่
เออ
เอาละค่ะวันนี้สนุกมากๆต้องขอขอบคุณมากๆนะคะน้องนีแล้วก็น้องออกกี้ขอบคุณค่ะ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราได้เวลาที่จะเฉลยสิ่งที่เราถามไปในช่วงของ
น่ารักมาก
SMS นะครับ
ครับ
ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับและจะได้รับรางวัลนะครับก็ดูกันตอนนี้เลย
คำตอบ ตอนนี้เลยนี่ฮะคำตอบก็ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับผม ครับผม
เอาละค่ะวันนี้นะคะเวลาของตะลุยเรื่องเด็ดได้หมดลงแล้วพบกับเราได้ใหม่นะคะวันเสาร์หน้าเวลาบ่าย
ครับ
2:45 น.ทางช่อง 3 แห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องราวที่คุณมีอยู่ช่วยบอกให้รู้เราสู่กันฟังหลากหลายเรื่องเด็ดเผ็ดมันอยากสั่นช่วยโทรบอกเรา ว่าคุณเด็ดจริงหรือเปล่ารีบมาท้าเราจะพาตะลุย ลุยเรื่องเด็ด ตะลุย เรื่องเด็ด